สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนาทีค่อยบอกเจ้าแล้ว เอฟ ซี ครับ อี พี นี้ก็กำลังจะเดินทางไปทำบุญนะครับนัดเพื่อนๆไว้ที่ราชบุรี อ่ะก่อนที่เราจะมาเข้าเรื่องนี้สิครับนะย้ำนะครับว่าเรื่องนี้เป็นแค่นิทาน นะครับ นะเป็นแค่อาจารนิยายนะครับ <coughs> คลิปนี้ครับเรา เรามาติดตามเรื่องนี้กันนะครับนะ เรื่องที่เมื่อคืนนี้ที่น้าไหลออกมาเปิดนะออกมาเปิด ออกมาเปิดคลิปเสียงโต้วาทีกับผู้หญิงคนหนึ่งแล้วกันนะครับ ถึง นั่งไลฟ์สดร้องไห้ นะครับนั่งไลฟ์สดร้องไห้แล้วก็มีการ ใส่ร้ายคนในครอบครัว ว่าครอบครัวต่างกันานา นะครับ น้าไหลก็ออกมาโต้แล้วออกมาแฉพฤติกรรมต่างๆเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ นางเป็นคนที่แท้นางก็เป็นคนสั่งให้น้าไหลเนี่ยครับ เป็นคนเก็บข้อมูลในเวลาที่พี่ช่างเนี่ย สัมภาษณ์หรือว่าพี่ช่างไลฟ์สดหรือ อะไรเนี่ยเก็บหลักฐานไว้ นะผู้หลายดีกว่า นะครับหลาย นะครับ แต่เราก็ได้เก็บหลักฐานของนางไว้เหมือนกัน นะครับ นะ นางก็ได้เราได้เก็บหลักฐานของนางไว้เหมือนกัน ในช่วงนั้นนะครับนะ ก็มีทีมงานเก็บหลักฐานไว้เหมือนกัน คือวันนี้ เอฟ ซี ครับเราได้อะไรจากเรื่องนี้นะครับนะ เราได้อะไรจากเรื่องนี้เหรอครับ มันทำให้เราได้รู้อะไรบางอย่างพฤติกรรมของผู้หญิงคนนี้มากขึ้น อย่างที่นะน้าไหลเอาคลิปออกมาแฉนะครับเอามาเปิดอ่ะมันนั่นเป็นคลิปคลิปที่นางไลฟ์สดนะครับเป็นคลิปเก่า ที่นางไลฟ์สดร้องไห้บนรถนะช่วงนั้นที่ พวกผมก็โจมตีนางอย่างหนัก ช่วงนั้นน้าไหลยังอยู่ตรงนั้นอยู่ เป็นคลิปที่ผมเนี่ยโอ้โหเห็นแล้วว่าผมอะ คือ คือคือเสแสร้งหรือเปล่าแสดงหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยคือ ขนาด ลูกเสียมึงยังไม่ร้องไห้เลย แต่มันกลับมาร้องไห้เรื่องอะไรที่มันไร้สาระ เนี่ย ผมก็เลยคิดมุมมุมนี้ว่าผู้หญิงคนนี้แสดงเก่ง นะครับผู้หญิงนี้แสดงเก่งมากๆเป็นผู้หญิงที่ ใจดำในนิทานเรื่องนี้ครับในนิทานเรื่องนี้ผู้หญิงนี้เป็นคนใจดำย้ำนะครับเป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่อาจารย์นิยายเท่านั้นนี่ครับไม่ได้อะไรใคร นะครับ มีอยู่เยอะนะครับนะใจดำมาก ใจดำแม้ทั้งคนในครอบครัว นะครับ เราถามว่าเรื่องที่ นั่นไหลออกมาแฉมันไม่มีอะไรครับมันมันไม่มีผลกับเรื่องคดีหรอกครับ นั่นต้นหรอก แต่ในส่วนที่มันจะมีผลชั้นอุทธรณ์ฎีกาเนี่ยผมไม่ทราบ อย่างที่ หลายๆคนพูดกันผมไม่ทราบ แต่ผมมองว่า แต่สิ่งที่หนึ่งที่เราจะได้ก็คือพฤติกรรมและนิสัยในช่วงนั้นในช่วงที่ สู้กันบนศาลนะได้เห็นพฤติกรรมและเห็นนิสัยของผู้หญิงนี้ว่าเขาร้ายยังไง นะครับเราก็ได้เห็นตรงนี้ไปแล้วนะครับ มันก็ชัดเจนขึ้นนะนี่ครับคำโบราณว่าเสร็จนาฆ่าคนศึกเสร็จศึกฆ่าขุนพล นางฆ่าพยานทุกคนนะแม้กระทั่งคนอยู่เคียงข้างยายทู่เนี่ย คิดดูดีขนาดยายทู่เนี่ยนะครับ ต้องต้องต้องบอกเลยว่า เดี๋ยวเราค่อยว่ากันเรื่องนี้เรื่องยายทู่เราค่อยว่ากันนะครับนะ เอามาเรื่องนี้ก่อนคือตอนนี้นะครับผู้หญิงเนี้ยตอนนี้คือคือในหมู่บ้าน หรือในพื้นที่อ่ะนางเหลือตัวคนเดียวนะ ส่วนนี้ผู้ช่วยคนหนึ่งนั่นน่ะผมบอกเลยว่าไม่ได้มีความจริงใจหรอกครับ เขาอยู่ไปแบบงั้นๆน่ะไม่ได้มีความจริงใจไม่ได้มีอะไร มากมายสักเท่าไหร่ผมเชื่อว่าก็ก็อยู่ไปงั้นๆแหละ นะครับก็ไม่ได้สนใจอะไรตรงนั้น นะครับ ผู้หญิงคนนี้ไม่เหลือใครสิครับมันเป็นดังๆที่คำคำที่ผมบอกเลยตอนนี้ไม่เหลือใครไม่ทั้งคนในครอบครัวก็จะไม่เหลือ แม้ทั้งผัวก็จะไม่เหลือในอนาคตลูกก็จะไม่เหลือนะครับลูกคนโตนะครับก็ต้อง ทิ้งไปเพราะรับอารมณ์ของ ของแม่ตัวเองไม่ได้นะครับรับอารมณ์ของแม่ตัวเองไม่ได้นิทานครับย้ำไม่เป็นแค่นิทาน รับอารมณ์ของแม่ตัวเองไม่ได้ผมเชื่ออย่างนั้นสิครับแล้วก็ผมก็คิดมาตลอดว่า สักวันหนึ่งนางต้องเพี้ยน นะครับสักวันหนึ่งนางต้องเพี้ยน เพี้ยนหนักเลย นางจะไม่เหลือใครนางจะต้องเหลือตัวคนเดียวอาจจะต้องบ้าด้วยนะครับ นี่คือผมเคยเคยทำนายไว้ตั้งนานแล้ว คนพวกนี้เวลามันโดนโจมตีมากๆพี่น้องไม่เอาแล้วมันเครียดมากทุกวันเนี่ยนะ ผมเชื่อทุกวันที่นางเป็นโรคซึมเศร้านะครับ ผู้หญิงคนนี้เป็นโรคซึมเศร้าผมเชื่ออย่างนั้นนะสิ คิดมากครับคิดหนักคิดกังวลว่าเอ้ย ผลกรรมจะตามมาหากูไหมกูต้องติดคุกไหมที่กูไปใส่ร้ายเขา กูต้องโดนอะไรมั่งอะไรมั่งถ้ามันพลาดขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยคือตอนเนี้ยผู้หญิงเนี่ยคิดทุกอย่างคิดหลายเรื่อง นะ ไม่มีใครยืนเคียงข้างกูเลยผัวที่อยู่ด้วยกันมาก็ กูก็ไล่เขาไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย คือคือ มันเป็นอย่างเงี้ยสิครับมันเป็นแบบเนี้ย นะครับมันเป็นอย่างเงี้ย นะครับ นะครับมันเป็นอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้ ให้รู้ว่าผู้หญิงนี้จะไม่เหลือใคร นะครับ ฮะ มาหาลูกพี่ใหญ่ ผู้ใหญ่ไหน อยู่เต็นท์เหรอ ไม่มาเลยเหรอไม่เข้าเลยเหรอ เอามาสายคือนอนเต็นท์เออ นะ <laughs> ไอ้สี่ ผู้หญิงนี้จะไม่เหลือใครนะครับนะผู้หญิงนี้จะไม่เหลือใคร เลย แม้แต่นิดเดียว นะครับ อนาคตก็ต้องเพี้ยน แล้วก็ หลายๆอย่าง ซึ่งที่ผ่านมาคือคือนางทำตัวนางเองนะครับสิ ไม่มีใครทำตัวนางครับ นางทำตัวนางเอง นะครับ ผมบอกเลยว่านิทานเรื่องนี้นะครับ จบแบบไม่สวย จบแบบเพี้ยนๆไอ้สิครับ จบไม่สวยครับจบแบบเพี้ยนๆผมบอกได้แค่นี้ แล้วก็ จบแบบ ไม่ค่อย happy เท่าไหร่ นะ ผมเชื่ออย่างนั้นและผมคิดอย่างนั้นจบแบบไม่ happy จบแบบ ไม่ค่อยโอเท่าไหร่เท่าไหร่ นะ ก็รอติดตามต่อไปสิครับว่าผู้หญิงคนนี้นะครับ จะต้องได้รับกรรมยังไง นะครับ <coughs> ต้องเจอเรื่องราวอะไรเกิดขึ้น มากมาย โดยเฉพาะน้องตัวเองออกมาแฉเยอะแยะนะครับก็ติดตามดู ผมเชื่อว่าเรื่องนี้นะครับ ผมผมคิดนะว่าตอนจบเนี่ยนางเพี้ยน เครียด เผลอๆติดเหล้างอมแงมเลยนะ เพราะว่าไม่มีเพื่อนไม่มีใคร ได้แฟนใหม่สมมตินะสมมติว่าได้แฟนใหม่ ก็ ไม่ได้มีความจริงใจเหมือนคนที่อยู่ร่วมกันมายี่สิบปีเหมือนอรมอหรอกครับ นะ อันนี้คือสิ่งที่ผมที่ผมคิด แล้วก็ ทำนายดวงไว้ ของผู้หญิงคนนี้แล้วกัน นะครับก็นี่ครับเป็นผลกรรมครับ ผลกรรมที่ทำไว้กับพ่อแม่มันไว มันไวจริง ด่าพ่อด่าแม่ตำหนิพ่อตำหนิแม่ อย่าไปทำให้สิครับน้องๆหนูอย่าไปทำตาม นะอย่าไปทำตาม นะครับอย่าไปทำตามเลย โอเคครับพี่ครับคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับหลายคนคงตาสว่างตาสว่างขึ้นนะครับนะ เดี๋ยวเราไปทำบุญกันที่บ้านลุงสถิต ราชบุรีนะครับไป